สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนมีเคล็ดลับดีๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะว่า วันนี้ถ้าคุณหลายๆคนนั้นปรารถนาความสำเร็จ แต่ในทุกๆวันคุณรู้ไหมคะว่าคุณก็ทำความสำเร็จในแต่ละวัน เพียงแต่สิ่งที่คุณทำสำเร็จนั้น มันเป็นความสำเร็จเล็กๆ ที่หลายคนอาจจะเคยชินและมองข้ามคำว่าความสำเร็จแต่ละคนให้คำนิยามแตกต่างกันไป และการที่เราจะไปถึงเป้าหมายที่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ที่เรียกว่าความสำเร็จการมีบ้านมีรถ มีงานในฝัน มีเงินในบัญชี มีการใช้ไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองต้องการ แต่สิ่งที่เตือนจะพูดถึงในวันนี้ก็คือว่าไม่ว่าเป้าหมายของเราจะเป็นอย่างไร จะเป็นอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นคีย์สำคัญมากที่จะทำให้เราได้ นอกจากการลงมือทำแล้วก็คือการที่คุณจะต้องมีความมุ่งมั่น ความตั้งใจที่จะเริ่มทำสิ่งต่างๆ ให้เราเข้าใกล้เป้าหมาย หลายคนใช้วิธีการคิดในหัว สร้างภาพในหัว หรือจินตนาการต่างๆ ให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น แน่นอนค่ะว่าคุณทำถูกต้อง แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถได้รับความสำเร็จ หรือได้รับในสิ่งที่เราต้องการจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้นั่นก็คือการลงมือทำคนสำเร็จบนโลกใบนี้ทุกคนแล้วแต่ลงมือทำเขาจะสร้างทุกอย่างให้เสร็จสิ้นในหัวของเขา ก็คือมีความคิดมีไอเดียว่าจะทำอะไรต้องการอะไรสร้างออกมาเหมือนการสร้างบ้าน มีแปลนบ้านว่าต้องการให้บ้านเป็นแบบไหน ความสำเร็จของเราก็เช่นกัน เราสามารถย่นความสำเร็จของเราให้สำเร็จในหัวก่อน จากนั้นเราก็เริ่มวางแผนและลงมือทำสิ่งนี้เตยได้เรียนรู้ว่าถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณมัวแต่คิดให้สิ่งต่างมันเกิดขึ้นอยู่ในหัว ไม่ลงมือทำแน่นอนค่ะว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และเคล็ดลับที่เตือนจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆวันนี้ก็คือว่าถ้าหลายคนนั้นเคยเป็นไหมคะว่าถ้าสิ่งที่เราคิดมันดูยิ่งใหญ่ ให้คุณนั้นสามารถลงมือทำแบบเล็กๆแต่ละวัน เพราะการลงมือทำในเล็กๆในสิ่งเล็กๆให้เราเข้าใกล้เป้าหมายในแต่ละวันนั้น จะเป็นการสร้างธารน้ำเล็กๆหรือสร้างความสำเร็จเล็กๆให้กับเรา เพราะในวันที่เราสำเร็จในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันจะต้องผ่านสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน การทำสิ่งเล็กๆในแต่ละวันให้สำเร็จเป็นการสร้างความภูมิใจ สร้างการเคารพตัวเองขึ้น เพื่อที่ทำให้เรานั้นมีพลังมีรากที่แข็งแกร่ง มีเสาเข็มที่แข็งแรงในการสร้างความสำเร็จ ในการทำให้ตัวเองนั้นก้าวไปข้างหน้า ในการทำให้ตัวเองนั้นเติบโตในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นวันนี้คีย์สำคัญเลยก็คือว่าให้คุณเริ่มต้นทำในสิ่งเล็กๆในแต่ละวัน ว่าอะไรจะทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายเพิ่มมากขึ้น เพราะถ้าเราไม่ลงมือทำแล้ว แน่นอนค่ะว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย สิ่งสำคัญก็คือการที่คุณจะต้องหาความรู้บวกกับการลงมือทำมันถึงจะทำให้เราได้เป้าหมาย นี่คือสมการของความสำเร็จและสมการที่ทำให้เรา ได้ในสิ่งที่เราต้องการ หาความรู้ในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ หรือนำความรู้ในสิ่งที่คุณรู้แล้ว มาต่อยอดมาลงมือทำแล้วทำให้มันเข้าใกล้ในทิศทางที่คุณต้องการ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการอย่างรวดเร็ว และแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เตนก็ฝากเคล็ดลับดีๆไว้เพียงแค่นี้ แล้วเราเจอกันในเคล็ดลับถัดไป ใครที่ชอบอยากให้กำลังใจก็กดไลค์กดติดตามได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ